สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ เจอกันอีกแล้วกับคลิปนี้แนวทางประจำงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมานำ เสนอแบ่งปันนะครับ เลขคาดการณ์หกตัวเหมือน เช่นกับทุกๆงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ ส่วนทางด้าน ซ้ายมือคือ ตัวเลขจากตารางเลขกำลังวันเนาะก็ ผมได้แบ่งปันไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ละไว้ซึ่งเราเข้าใจกันส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้ชมสามารถเข้าไปชมที่คลิปย้อนหลังได้นะครับผม ท่านใดเป็นผู้ชมใหม่บน YouTube Channel กิตติคนคำนวณนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยว ท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ผมอัพขึ้น YouTube นะครับผม ทำไมต้องเป็นเลขหกตัวนะครับเพราะว่าเลขหกตัวเนี่ยยังไงมันก็ไม่เด่นทุกตัวอยู่แล้วนะครับแต่ผม จัดทำขึ้นเพื่อนะครับเพิ่มความเป็นไปได้นะครับแล้วก็อยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้นะครับเนาะ โอเคทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลัง ไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใดเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกันนะครับผม อย่างที่บอกไว้นะครับเลขคาดการณ์หกตัวไม่ได้เด่นทุกตัวแน่นอนนะครับ ไม่เด่นทั้งหกตัวแน่นอน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีถ้าเป็นไปได้สุดเนาะมันก็จะเด่นสูงสุดได้แค่ห้าตัว เพราะสองตัวล่างก็จะมีสองตัวนะครับสามตัวบนก็จะมีสามตัว เพราะฉะนั้นถ้าฟุกสุดๆถึงจะได้ ถึงจะเด่นทั้งห้าตัวนะครับอีกตัวนึงก็จะกลายเป็นเลขดับ เลขไม่เด่นนั่นเอง นี่คือเลขคาดการณ์ในงวดนี้นะครับ หกหนึ่ง เจ็ดแปดสามห้านะครับหกหนึ่งเจ็ดแปดสามห้า ถ้าวินเป็นเลขชุดสองตัว ก็ จะได้สามสิบหกชุด วินเป็นเลขชุดสามตัวผมจะวินแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะครับก็จะได้ ยี่สิบชุด นะครับผม สองตัวสามสิบหกชุดนี่ยังไม่แบ่งบนยังไม่แยกบนล่างนะครับนะก็ ในคลิปถัดไปเนี่ย ผมจะแบ่งปันเลขวิ่งบนหนึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ถ้าเชื่อมั่นในแนวทางผมนะเราก็จะได้เลขวิ่งบนมาหนึ่งตัว นะครับ หนึ่งหก หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งห้า เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดสาม เจ็ดห้า หากท่านใดมีสูตรเลขดับนะครับอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับก็สามารถ นำมาใช้ ตัดเลข ออกจากหกตัวนี้ได้นะครับถ้าชื่นชอบในเลขหกตัวนี้นะนะครับถ้าชื่นชอบในกลุ่มเลขของผมเนาะก็หาเลขมาตัดออกแล้วกัน นะครับ หรือถ้าเชื่อมั่นในเลขสูตรเลขดับผมผมก็ทำสูตรเลขดับไปเยอะแล้วนะก่อนหน้านี้ แต่ส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่อยู่ในหกตัวหรอกจะกลายเป็นสี่ตัวที่เหลือเนาะก็จะมีเลขศูนย์เลขสี่เลขสองแล้วก็เลขเก้าเนาะที่ไม่อยู่ในนี้นะครับ แปดหก แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดแปด แปดสาม แปดห้า สามหก สามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปด สามสาม สามห้า ห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าสาม ห้าห้านะครับ ถ้าวางบนหรือล่างอย่างเดียวนะครับก็สามสิบหกชุดเนาะ ถ้าเกิดว่าฟุกเข้า บนนะครับสักชุดหนึ่งนะครับ ว่าถ้าวางบนอย่างเดียวเนาะ ก็กำไรอยู่นะ นะครับสามสิบหกชุดเนี่ย ตีเป็นเงินสามสิบหกบาท <laughs> นะครับลองไปคำนวณดูถ้าไม่ตรงกับเลขอั้นเนาะนะครับ แต่ถ้าวางทั้งบนทั้งล่างนะครับ วางทั้งบนทั้งล่างต่อให้เข้านะครับก็ไม่รู้จะได้กำไรไหมนะครับ เพราะฉะนั้นการหาเลขดับมาตัดออก ก็ถือว่าดี ง่ายสุดนะครับ ทำไมผมไม่บอกเลขดับไปเลยล่ะ <laughs> ก็ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนแล้วกันวิธีการผมก็วางเลขกว้างๆเข้าไว้นะครับ การนำไปลงทุน การซื้อหวยมีสองอย่างนะครับถูกกับผิดเนาะเพราะฉะนั้นการที่จะไปเสี่ยงวางบนหรือล่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็ก็คุ้มทุนเลยนะถ้ามันได้กำไรมานะครับถ้าถ้ามันเข้ามาเนาะก็จะได้กำไรนิดหน่อยแต่ก็ได้นะครับดีกว่า ดีกว่าถูกหวยแล้วไม่ได้กำไรนะครับผม มาที่แนวทาง สามตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะครับ ถ้าผมเอ่อพูดหรือพูดผิดพูดถูกประการใดกลับไปกลับมาวนไปวนมาประการใดต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับเนาะ ก็เป็นการด้นสดเลยไม่มีสคริปต์นะครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดในการบรรยายก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผม หกหนึ่งแปด หก หนึ่งสามหกหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดห้า เอ่อ เจ็ดแปดสาม เลขแปดนะครับ เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดหก ชอบ ชอบเลขเรียงมาก ต่อไปแปดหลักร้อยเนาะ แปดสามห้า แปด สามหก แปดสามหนึ่ง ต่อไปเลขสามหลักร้อยครับ สามห้าหก สามห้าหนึ่ง สามห้าเจ็ด ห้าหลักร้อยครับ ห้าหกเจ็ด นี่ก็เลขเรียงเหมือนกัน ห้าหกแปด ห้าหนึ่งแปด สุดท้ายก็ หกเจ็ดสามนะครับ ผมวินแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เลขเพียง ยี่สิบ ชุดนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้เนาะ ไม่รู้นะครับว่าหวยออกตัวไหน เป็นเพียงการคาดการณ์คาดเดาล่วงหน้า ถามว่า ยี่สิบ ชุดมันเยอะไหมนะครับ สำหรับท่านที่ชอบอะไรจังๆ แบบลงทุน ในเลขน้อยชุดก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ถ้าว่า ตามเลขแค่สูตรเดียวนะครับ ยี่สิบ ชุดไม่เยอะนะครับ อยู่ในกรอบที่ได้กำไรอยู่นะ ถ้าเข้าชุดสามตัวโต๊ดนี่ก็โอเคอยู่นะ ยี่สิบ ชุดนะครับ แต่ปกติคนเล่นหวยเนี่ย ไม่ได้ตามแค่สูตรเดียว ไม่ได้ตามแค่อาจารย์เดียวนะครับ <laughs> ตามทุกอาจารย์เลขไหนดังตามหมดนะครับ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ ชุด ผมว่า ยี่สิบ ชุดยังน้อยไปเลยนะครับ สำหรับคนที่ตามหวยจากอาจารย์ ใบหวยต่างๆนะครับเนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าจะตามใครสักคนเนี่ย ผมบอกเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะ ไม่ใช่แค่ตามผมคนเดียวนะ ตามอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่ ถ้าเขาให้มาสัก สิบยี่สิบ ชุดเนี่ย อยู่ในกรอบที่ได้กำไรอยู่นะนะครับ ถ้ามันเข้าเนาะ แทงหวยมีมีสองอย่างครับ เข้ากับไม่เข้า เพราะฉะนั้น ก็ลองเสี่ยงตามดู <laughs> โอเคครับผม เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านครับ คลิปต่อไปก็จะแบ่งปันเลขวิ่งบนหนึ่งตัวเหมือนเดิมครับผม สวัสดีครับ